บ้านเราก็ส่ำบ้านเรา มื้อนี้สิพาออกไปหากินแบบบ้านเรากัน ฤดูนี้เป็นฤดูที่ต้นไม้เพิ่นแทงยอดค่ะ แมงจีนูนเพิ่นก็ออกมาหากินเด้อบาดนี้ พอตกแลงเราก็พากันบึ่งมอเตอร์ไซค์ ได้โคมไฟใส่หัวคนละอัน ก็ออกไปทุ่งนาเรากันค่ะ ต้นแรกแหกหมานมาถึงก็เต็มต้นเอาโลด อันนี้ก็คิดว่าน่าสิเป็นต้นถ่อนนะคะ สงสัยเพิ่นสิแซ่บ เพิ่นเลยพากันมาอยู่ต้นนี้หลาย มีแต่ตัวใหญ่ๆก้นตรงๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลายๆสิไปจับเอาเพิ่นก็สิคูลงดินค่ะ เดี๋ยวสิหาบ่เห็นก็เลยพากันเอาหมวกมาตรงเนาะ ไปกันหลายๆคนก็ม่วนดีเดะค่ะ ช่วงนี้หลานๆปิดเทอมค่ะ เพิ่นก็เลยว่างพามา คันมาผู้เดียวก็บ่กล้าแหล้ว ย้านผี <laughs> บื้ย ขนาดต้นแรกต้นเดียวเดะนี่ มาต่อกันต้นที่สองเลยค่ะ ต้นนี้คิดว่าน่าสิเป็นต้นคูนค่ะ แมงจีนูนที่อยู่ต้นคูนต้นนี้ก็คือเบิ่งเป็นแมงจีนูนน้อยค่ะ เป็นแมงจีนูนแดง แต่ว่าลองเอาไปคั่วกินนี่แซ่บเดะค่ะ แมงจีนูนน้อยๆนี่ อย่างไวเลยมาต่อต้นที่สามค่ะ ต้นนี้ต้นอิหยังบ่รู้ แต่ว่าก็เต็มคือกันค่ะ <laughs> ต้นน้อยๆแต่ว่าก็มาเกาะกันหลาย อันนี้ก็บ่รู้ต้นอิหยังแต่อยู่นาเรานี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นแมงจีนูนแดงค่ะ แมงจีนูนแดงน้อย พวกนี้นี่ส่องไฟใส่เพิ่นเพิ่นสิบินเลยเดะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องฟ้าวเก็บเอา ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเอาแนวมารองแล้วก็สั่นใส่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ต้นนี้เป็นต้นบักงิ้วค่ะ ต้นนี้มันก็อยู่สูงแหน่ ส่วนใหญ่จะเป็นแมงจีนูนตัวใหญ่ๆก้นตรงๆอะค่ะ สีดำ ก็เลย อ่า ขึ้นไปสั่นเอาค่ะ ขึ้นไปสั่นแล้วก็คนอยู่ทางล่างก็เก็บเอา หล่นลงมาปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก โตใหญ่ค่ะ อันนี้เก็บง่ายอยู่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งให้ทัน ผ่านไปสี่ต้นเต็มเกือบสองขวดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นคูนอีกต้นหนึ่งคือกันค่ะ แฮ่งหลายค่ะต้นนี้ เบิ่งเอาโลด อื้อหือ ซูมเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นเป็นตากินกันแซ่บเนาะค่ะ สงสัยมันสิแซ่บอีหลีนะต้นคูนนี่ แมงจีนูนแดงมัก คือแต่ละต้นน่ะ ถ้ามีแมงจีนูนชนิดใด ส่วนใหญ่ที่เห็นน่ะ มันก็จะมีแต่ชนิดเดียวเดะค่ะ คือจั่งต้นนี้นี่มีแต่แมงจีนูนแดงน้อย เต็มเลยเบิ่งออนซอนเนาะ อู้ย โพดโพบักโมบักแตง อยากพาไปเก็บเด้ ผู้ใดมันก็มาเด้อค่ะ สิพาไปเก็บ <laughs> ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือพี่เขยน่ะ เลามานาตลอดค่ะ เลาเห็นเลาก็เลยมาชวนบอกว่า เออ อยู่นาน่ะแมงจีนูนออกหลายหลาย สิไปเก็บบ่ คันสิไปก็สิพาไป ก็เลยพากันชวนกันกับหลานหลานเนาะ ก็ไปกัน นึกถึงบรรยากาศทุ่งนายามมื้อคืน โอ้โห เสียงจิ้งหรีดเรไร กบเขียดร้องระงมเลยค่ะ มาค่ะ มาถึงไฮไลท์ของเรา อยู่เถียงนาของพี่ชายก็มีสาดถิ่มไว้ค่ะ เพิ่นก็เลยพากันเอาสาดมาตรงเนาะ เพราะว่าแมงจีนูนแดงน้อยมันบินไวถ้าเจอไฟน่ะค่ะ ฟ้าวสั่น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 ใส่สาดแล้วก็พากันต้อมต้อมต้อมเข้า แล้วก็เก็บเอาค่ะ ต้องเก็บให้ไวค่ะ บ่ซั้นมันบินหนีเพราะว่าไฟหลาย โอ้ย เต็มขวดจนบ่มีหม้องยัดใส่เอาโลดค่ะ พอป่านนี้พอหลายโพด เมือค่ะ เมือบ้าน จริงๆก็ยังอีกบักหลายต้นเลยค่ะ แต่เราเอาแค่พอกินเนาะ เป็นจั่งใดคะ ก็บ่หลายปานใดเนาะ พู้นน่ะ อู้ย